รายมาดูเรื่องของกิจกรรมดีๆที่จังหวัดพะเยาบ้างนะครับ โดยที่ทางด้านของจังหวัดพะเยาก็ได้มีการเปิดโครงการเรื่องของการพัฒนาย่านการท่องเที่ยวด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์นำเสนอเอกลักษณ์ชุมชนย่านท่ากวาน วัฒนธรรมวิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า ที่บริเวณถนนท่ากวานอำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา นางสาวออนอาภาโลวีระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เปิดโครงการพัฒนาย่านการท่องเที่ยวด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ประจำปีงบประมาณ 2569 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายด้านวัฒนธรรม การท่องเที่ยวผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง เพื่อยกระดับพื้นที่ท่องเที่ยวชุมชนให้กลายเป็นย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น และสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ภายใต้แนวคิด Walk and Wonder เปิดเฮือนเตียวย่านเล่าขานความภักดีพระพันปีหลวง มุ่งเน้นการนำเสนอเอกลักษณ์ชุมชนย่านท่ากวาน วัฒนธรรม วิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า
ภายในงานมีการจัดนิทรรศการสร้างสรรค์ การสาธิตงานหัตถกรรมพื้นบ้าน การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นเมือง กิจกรรมเดินชมย่านสร้างสรรค์ Creative Street Walk รวมถึงโซนสินค้าผู้ประกอบการชุมชน และกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่ออกแบบให้เหมาะสมกับทุกช่วงวัย โดยมุ่งหวังว่าโครงการนี้จะเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ พื้นที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และต่อยอดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้เป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างประเทศในอนาคตค่ะ